หน้าที่ของเราในแต่ละวันก็ทำหน้าที่ตามบทบาทนะ จะเป็นบทบาทพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือสมาชิกในบ้านนะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นผู้อาศัยอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองอย่างปกติ ไม่คนที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าให้แยกตัวออกจากโลกนะ ไม่ได้ให้แยกตัวออกจากสังคม หรือครอบครัวหรือชุมชนไม่ใช่ให้ ออกมาอยู่คนเดียวเศร้าสร้อยเหงาหงอยอย่างนั้น ผู้ที่ฝึกจิตฝึกสติเนี่ยขณะที่อยู่ในคอร์สอยู่ในระหว่างอบรมแยกออกมาได้ปฏิบัติได้ทีละ10 วัน 20 วันหรือ1 พรรษาเป็น1 เดือน2 เดือน3 เดือน แต่หลังจากที่เราเสร็จภารกิจในการออกมาปฏิบัติออกมาปลีกวิเวกเข้าสู่ในสังคมเราก็ต้องทำหน้าที่ตามปกตินะ ผู้ที่มีหน้าที่อะไรในครอบครัว นะในทิศทั้ง6ของครอบครัว นะในทิศเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ต้องทำหน้าที่ตามนั้น จะเป็นบทบาทในสังคมเราก็ทำตามหน้าที่นั้น นะ เราไม่ให้แยกนะคะจากสังคมนั่นเองโลกกับธรรมไปพร้อมกัน นะมี นะคำสโลแกนที่ใช้คำว่าโลกไม่ช้ำธรรมไม่ขุ่นนั่นเอง มันก็ทำไปพร้อมๆกันแต่ขณะที่อยู่ในโลกเราสำรวมกายวาจาใจตามที่เราไปฝึกหัดขัดเกลาก็คือ นะเรามีความ คิดความอ่านที่เป็นบวกเป็นกุศลอยู่ในจิตใจคือมีความรักความเมตตา มีความเอ็นดูรักใคร่ทั้งตนเองและคนรอบข้างอยู่เป็นประจำอันนี้เป็นหน้าที่ของเรา นะคะก็คือมโนกรรม3ที่เป็นบวก มีความรักความเมตตาไม่อาฆาตพยาบาทไม่ปองร้ายใครไม่คิดแก้แค้นไม่คิดโหดร้ายกับใครนั่นแหละ เป็นการทำจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเราก็ทำนะเรื่องวจีกรรมเนี่ยให้มันเป็นกุศลเป็นมงคลก็พูดจาไพเราะ พูดจาที่มีน้ำเสียงมีความเอ็นดูมีความรักใคร่ห่วงใย ไม่ใส่เนื้อหาที่ทำร้ายคนอื่น ไม่ปั้นน้ำเป็นตัวไม่โกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบอันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะเป็นคนดีในด้านวจีกรรมที่เป็นกุศลแล้วเราจะไม่สร้างกรรมนะที่เป็นวจีกรรมนะคะ ก็มีแต่เรื่องที่เป็นบวกพูดจาให้กำลังใจแก่ ตนเองแก่คนในครอบครัวแต่หน่วยงานและสังคมอันนี้ก็เป็นสิ่งดีนะ ไม่โกหกไม่ส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบใช้ได้แล้วนะคะ ในส่วนร่างกายเนี่ยนะกายกรรม3นี่ก็คือไม่ไปโหดร้ายหรือทำลายร่างกายคนและสัตว์ จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะด้วยทางตรงหรือทางอ้อม นะทำร้ายแบบให้เขานะได้รับกระทบกระเทือนจิตใจ หรือไปทำให้เขาได้เจ็บปวด ทุกข์ทรมานไปทำร้าย ไปทำให้ร่างกายของเขา พิกลพิการไปทำให้เขาลำบาก อยู่ตรงไหนก็ไม่ได้อย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นกายกรรม3ที่ลูกทำนะคะก็คือโหดร้ายก็คือปาณาติบาตนั่นเองนะคะจะทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่นะ ถ้าเราสำรวมตรงนี้จะไม่ทำให้เขาเดือดร้อนนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยในร่างกายไม่ทำให้เขาเดือดร้อนในร่างกายใน ตรงๆต่อหน้าหรือลับหลังก็ไม่ทำนั่นเองนะคะ ไม่ไปประพฤติผิดในกามนะคะไม่ไปล่วงละเมิดคู่ของใคร ถ้าเรามีคู่อยู่เราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อคู่ของเรา ไม่ไปล่วงละเมิดคู่ของคนอื่นอันนี้ก็เป็นกายกรรมที่เป็นกุศลนะคะซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง จะซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองลูกภรรยาหรือครอบครัว หรือสามีหรือพี่น้องอะไรก็แล้วแต่ซื่อสัตย์ต่อสังคมด้วยสังคมก็ต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์ นะคะอย่างยิ่งเลยฉะนั้นเราก็ต้องสำรวมตั้งแต่ในครอบครัวในสังคม ประเทศชาติด้วยนั่นเองนะคะ นะการไม่โหดร้ายนะคะไม่มือไวไม่ลักขโมยอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้กายกรรมสามของเราสะอาดบริสุทธิ์ นะไม่ใจเร็วก็คือไม่ประพฤติผิดในกามต้องมีความซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ไปดื่มเครื่องเดือดเครื่องดองของเมาเป็นพวกสุราเมรัยอะไรพวกนี้มันจะทำให้เสียศีลหมดทุกข้อเลยนั่นเองจะเดือดร้อนนะคะนี่แหละสำรวมไม่อาฆาตพยาบาทไม่ไปทำร้ายไม่ไปปองร้ายชีวิตคนและสัตว์ให้ ตกล่วงลงไปไม่ลักขโมยทรัพย์สินของเขาไม่ประพฤติผิดในกามหรือคู่ครองของคนอื่นนะคะเราก็จะทำให้เราปลอดภัยได้นะคะไม่ไปดื่มเครื่องดองของเมาเพราะว่าถ้าเราดื่มแล้วมันจะเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทันทีเลยนี่เอง นี่แหละลูกต้องสำรวมตรงนี้นะคะ ก็ทำให้คนมีศีลสมบูรณ์เลยนะ ลูกบอกว่าแม่ผมจะรักษาศีลได้ยังไงอ่ะผมต้องถือยกแก้วยกขวดอยู่ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ดื่มไม่ให้เสพนะคะแต่ว่าเสพน้อยๆเป็นกระใสได้นะคะเพื่อสังคมได้แต่อย่ากินจนหัวราน้ำ อย่าดื่มจนไม่มีสติอันนั้นแหละพระพุทธองค์ให้เราสำรวมระวังนะคะเพราะว่ามันจะพาให้ศีลข้ออื่นบกพร่องนั่นเองนะลูกนะ จะจิบอะไรเล็กๆน้อยๆตามเพื่อนฝูงสังคม แล้วก็คุยเรื่อง ที่เป็นประโยชน์พากัน นะคุยเรื่องสนทนาธรรมบ้างไม่ใช่ว่ากิน บังคับให้กินให้เขาเมาอย่างนี้แม่เห็นส่วนใหญ่นะในวงเล่าจะเป็นระดับ ผู้ที่มีเงินจนถึงยาจกเข็นใจนะ บังคับให้กันกินหมดขวดหมดแก้วอย่างนี้เห็นแล้วไม่น่ารัก ไม่มีสตินั่นเองนะคะ จะดื่มจะกินก็เทให้กันเล็กๆน้อยๆแล้วก็คุยกันไป ผ่อนคลายกันไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปอันนี้มันจะดีกว่านะคะดีกว่าที่ว่าเอาเทให้หมดขวดกระดกเลยกระดกเลยบังคับให้กันกินอย่างนี้อันนี้เรียกว่าผู้ไม่มีสตินะ มีจิตเดรัจฉานนั่นเองนะคะเป็นจิตสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเป็นจิตเปรตนั่นเอง นะจิตหิวโหยกินเอาจนอ้วกเอาจนอาเจียนเอาออกมานั่นเอง ผู้ที่ดื่มมันก็มีนะบุคคลที่ดื่มแค่แก้วเล็กๆน้อยๆจิบเพื่อ ให้ดูนะมันเป็นกระใส นะกินอาหาร นะให้มีรสชาติคุยกันให้มันมีความเป็นกันเองอันนี้ได้อยู่นะไม่ใช่ไม่ให้ดื่มนะพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้ามนะ เพียงแต่ว่าให้สำรวมนั่นเองไม่ให้บกพร่องนั่นเองนะคะ ข้อนี้แหละสำคัญที่สุดเลย ดื่มได้มีประโยชน์นะคะต่อคน ตนเองและครอบครัวมีประโยชน์อยู่แต่อย่าเอาจนหัวลาน้ำหรือว่าจนไม่มีสติอันนั้นนี่ อันตรายแน่นอนนะคะอันตรายแน่นอนฉะนั้นการจะรักษาศีลต้องอยู่ที่สติปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิด้วยนะคะ แบบไหนจึงจะเรียกว่าศีลสมบูรณ์บางคนนี่เคร่ง จนทำให้ร่างกายป่วยก็มีนะ ศีลบอกว่ารักษาศีลว่าอย่างงี้นะรักษาศีลแปดไม่ยอมกินข้าวเย็นป่วยเป็นโรคกระเพาะป่วยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหมอให้ยามาก็กินยาก็กัดกระเพาะอีกจะกิน ข้าวตอนเย็นก็กลัวว่าจะเป็นบาปนี่นะคะเรียกว่าไม่มีสติปัญญาปัญญามืดบอด ต้องมีสติปัญญาในการดูแลตนเองรักษาศีลต้องรักษาแบบชาญฉลาด นะคะ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ทานเนื้อสัตว์หรืออะไรพวกนี้นะสัตว์ที่มันตกล่วงไปแล้วมันตายไปแล้วนะคะเข้ามาทำมาปรุงอาหารให้เรากินถ้ากินแล้วมันไม่เดือดร้อนตนเองกินไปเหอะนะคะกินไปเหอะนะคะมื้อเช้ากับมื้อ กลางวันหรือมื้อเพลนั่นน่ะเหมาะที่สุดเลย มื้อเช้านี่จะบำรุงสมองมื้อเพลจะบำรุงร่างกาย ส่วนมื้อเย็นนี่จะบำรุงกามนะคะเกิดกามกำหนัดนั่นเองการทานข้าว ฉะนั้นตอนเย็นนี่ไม่ต้องเป็นอาหารพวก เนื้อนมไข่อะไรพวกนี้นะคะมันจะบำรุงกามแล้วก็ไปกินผักผลไม้พวกสลัดน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ได้นะคะเห็นไหมมันยังมีข้อแม้อยู่เลยนี่แหละการรักษาศีลต้องมีสติสัมปชัญญะ หรือว่ามีสัมมาทิฏฐิ มีสติปัญญาเห็นชอบว่าศีลข้อไหนจะต้องรักษาอย่างไงบกพร่องอย่างไง นะไม่ใช่ถือศีลนะบางคนไปถือศีลถือไว้เลยถือไว้5ข้อ8ข้อ10ข้อ227 311เอาไปถือไปแบกไว้แต่ไม่ปฏิบัติอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะยังไม่ใช่ผู้มีปัญญานะ ยังไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไปประกาศว่าฉันถือศีล8โอ้ยแต่ว่า ทิฏฐิมานะสูงมากนะคะประกาศตนร่างกายตัวเองก็ป่วยด้วยจิตใจป่วยร่างกายป่วยรักษาไม่เป็น บางคนเป็นนักบวชผอมแห้งกระร่องหนังหุ้มกระดูก นะคะ เน้นบอกว่าไม่กินข้าวเย็นว่างี้นะ แต่ประพฤติผิดในกามก็มีนะพระบางรูปบางนามนะผอมหุ้มกระดูกไม่กินข้าวเย็น แต่เรื่องผู้หญิงนี่ไม่ฟังเลยอย่างเงี้ย ไม่ดูตามัดตาเรือเลยอย่างเงี้ยทำให้ดูแล้วไม่มีสติปัญญานะคะ นี่แหละ ก็ขอให้มีสติปัญญามีสัมมาทิฏฐิในการรักษาศีลนะลูกนะ มันจะได้ทั้งนะสมาธิปัญญาครบวงจรเลย ขอให้ลูกสำเร็จค่ะ ลูกๆของแม่ในกลุ่มทุกแพลตฟอร์มนะคะ มีสติปัญญาอยู่แล้ว ที่แม่ว่าตรงนี้เผื่อคนที่อยู่นอกที่ไม่ได้ปฏิบัตินะ ก็ยัง ไม่มีสัมมาทิฏฐิอยู่นั่นเอง